안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กันดีกว่านะครับ ล่าสุดเลยในตอนนี้ก็คือ ได้มีเรื่องที่น่ายินดีมากๆหนึ่งเรื่องนะครับ นั่นก็คือเพลง Dreams จาก BABYMONSTER ล่าสุดยอดวิวใน YouTube ทะลุ ยี่สิบห้า ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง รวดเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับเพลง Dream จาก BABYMONSTER ที่ไม่ได้มี เอ็ม วี แบบถ่ายจริงจังอย่างเป็นทางการเป็นการประมวลภาพจากรายการหรือว่าการประเมินมาเท่านั้น ยอดวิวทะลุ ยี่สิบห้า ล้านไปแล้วยังไม่พอนะครับในวันนี้เวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับทุกคนยอดวิวเนี่ยก็ทะลุ ยี่สิบเจ็ด ล้านขึ้นไปแล้วด้วยเกินกว่า ยี่สิบห้า ล้านที่หลายๆคนเนี่ยเฉลิมฉลองกันไปก่อนหน้านี้อีก สอง ล้านกว่าๆเลยนะครับวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่เราทำคลิปนี้ยอดวิวเนี่ยมาถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านแล้ว แล้วก็ยอดกดไลค์ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับ แถมเพลง Dream เนี่ยก็ยังคงอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเพลงมาแรง YouTube ประเทศไทยอยู่เลยนะครับ แม่ไทยเนี่ยเขาฟังกันทุกวันดูกันทุกๆวันจริงๆ เพลงดีความหมายดี ทุกอย่างดีไปหมดเลยโดยเฉพาะเสียงร้องแล้วก็เสียงแรปของ BABYMONSTER ทั้ง เจ็ด คนรวมกันนะครับ ลงคลิปมาได้ประมาณ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายอดวิวเนี่ยเกินไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ล้านเลย เชื่อเลยว่าภายใน สิบ วันนะครับ หลังจากที่ลงคลิปมาเนี่ย สามสิบ ล้านคือไม่ไกลเกินฝันแน่นอน เพลอๆนะครับทุกคนภายในเดือนนี้เนี่ยน่าจะไปถึง สามสิบห้า ล้านเลยก็ว่าได้เป็น pre-debut song นะครับที่ยอดวิวเนี่ยเกินต้านจริงๆ วันนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่ได้ฟังเพลงสามารถเข้าไปฟังกันได้นะครับที่ช่อง YouTube ของ BABYMONSTER ที่เดียวเท่านั้นไม่มีในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอื่นๆนะครับ นอกจากนั้น BABYMONSTER เขายังคงสร้างเรื่องราวนะครับ เป็น keyword ที่กำลังมาแรงในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเมลอนนั่นเองนะครับ อยู่ในอันดับที่ สาม กันเลย เพิ่งขยับขึ้นมานะครับ จากอีกหนึ่งอันดับในคำว่า Dream กำลังมาแรงเลยนะครับ เป็นอันดับที่ สี่ ด้วยที่กำลังค้นหาเพลงนะครับในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งชาวเกาหลีเขาก็พยายามค้นหาเพลงของ BABYMONSTER เพื่อจะนำมาฟังกันแบบเยอะจริงๆนะครับ การปล่อย Pre-debut Song ครั้งนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆกระแสแรงสุด นี่เป็นเพียงแค่ Pre-debut Song เท่านั้นยังไม่ได้เป็นเพลงเดบิวต์แบบจริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอดูกันได้เลยว่าหลังจากนี้ถ้าหากปล่อยเพลงเดบิวต์มาจะเป็นยังไงกันบ้าง รอ รอ แล้วก็รอนะครับ เชื่อเลยว่าอีกไม่ไกลแน่นอนป่าอย่างเขาเร่งกันอยู่ตอนนี้คือบอกว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดเพื่อแฟนๆทุกคนในการรอคอย BABYMONSTER เพื่อเดบิวต์นั่นเอง คลิปนี้ก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง